สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่channel ของ Joonner My ครับผม คลิปนี้ รีวิวนะครับพูดคุยกันเกี่ยวกับภาพยนตร์เรื่องล่าสุดของ MCU นะครับที่เข้าฉายในปี สองพันยี่สิบห้า เป็นเรื่องแรก ของปีนี้นะครับผม Captain America Brave New World ครับ เพิ่งแจ้งเตือน spoil กันนิดนึงนะครับว่าคลิปนี้ผมอยากจะแบบพูดคุยรีวิว แล้วก็อยากจะเปิดเผยเนื้อหาให้แบบได้อรรถรสแล้วก็แบบคือคันปากอยากพูดมีหลายอย่างที่อยากพูดเหมือนกันนะครับผมก็เลยอยากจะแจ้งเตือนว่าสำหรับใครที่อยากจะไปดูหนังเรื่องนี้นะครับผมอาจจะยังต้องไม่ดูคลิปนี้ก่อนนะครับผมวิวน้อยไม่เป็นไรนะเพราะว่าในช่องวิวมันก็น้อยอยู่แล้วนะครับคือถ้าดู spoil รู้ spoil ไปแล้วเนี่ยมันอาจจะทำให้การดูหนังของทุกท่านเนี่ยมันดูแบบจืดจางลงก็เป็นไปได้นะเพราะว่าเอาจริงหนังก็หนังก็ไม่ได้ impact อะไรรุนแรงขนาดนั้นนะครับผม ก่อนอื่นก็ต้องบอกเลยว่าหลังจากที่ผมค่อนข้างมีงานข้างนอกนะครับแล้วก็หายไปนาน หนังเรื่องนี้ผมทำการบ้านน้อยมากแทบจะไม่ได้ทำเลยนะครับผมตั้งแต่เมื่อคืนนี้แหละก็คิดว่าเออตื่นเช้ามาก็คงไม่มีอะไรก็ไปตีตั๋วดูตั้งแต่เช้านะครับซึ่งเป็น day one รอบแรกรอบ สิบเอ็ดโมงนะครับหนังไม่ได้ยืดยาวอะไรมากมายนักนะครับระยะเวลาน่าจะอยู่ประมาณสักสองชั่วโมงสำหรับเรื่องนี้นะครับก็เป็นเรื่องราวของแซมวิลสันนะครับที่รับบทเป็นกัปตันอเมริกาแทนสตีฟโรเจอร์หลังจากที่รับโล่มานะครับแล้วก็ เขาได้ไปพิสูจน์ตัวเองในซีรีส์ The Falcon and the Winter Soldier ไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมก็นึกว่าเฮ้ยหนังเรื่องนี้ก็อาจจะมีการแบบว่ามีการเล่นแง่กับแซมมีการพิสูจน์ตัวองค์ตัวเองอะไรอีกให้มันดู scale up และใหญ่ขึ้นไปนะครับคือในซีรีส์เนี่ยเราก็เห็นเยอะมากพอแล้วแหละก็ถือว่าในหนังเรื่องนี้ทำได้ดีทีเดียวในแง่ของการพิสูจน์ตัวของแซมค่อนข้างที่จะตัดประเด็นของการพิสูจน์ตัวเองในฐานะกัปตันอเมริกาคนใหม่ออกไปเยอะพอสมควรเหมือนกันแต่ก็มีบ้างที่แบบว่าเล่นแง่กับตัวของแซมวิลสันแต่มันน้อยจริงๆเล็กน้อยนะครับเราก็เลยดูรู้สึกว่ามันค่อนข้างที่จะเนียนกริบเลยในการเป็นกัปตันอเมริกาคนใหม่อย่างแซมวิลสันนะครับซึ่งในอีกทางนึงนะผมก็รู้สึกว่าเออถ้าเกิดว่าคนไม่ทำการบ้านเนี่ยมันอาจจะแบบเฮ้ยดูบางคนก็ยังแบบมีภาพติดอะไรอย่างเงี้ยสำหรับใครที่ไม่ได้ตาม MCU มาอะไรก็อาจจะดูแบบดูติดติดเลยแหละกับภาพการเป็นกัปตันอเมริกาอย่างแซมวิลสันและที่สำคัญถ้าใครไม่ได้ดูอ่าซีรีส์ The Falcon and the Winter Soldier เนี่ยก็จะยิ่งติดไปอีกนะครับเพราะว่าตัวละครต่างๆเนี่ยที่มาอยู่ในหนังเรื่องนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นตัวละครที่จะมาเป็น partner ตัวละครที่จะเป็นตัวจุดชนวนอะไรต่างๆให้เกิดเป็นเรื่องราวในหนังเรื่องนี้เนี่ยมาจากซีรีส์เรื่องนั้นทั้งหมดนะครับคือถ้าเกิดว่าใครไม่รู้จักตัวของอัศยาแบดลี่ตัวของ วาคินเทเรสอะไรพวกเนี้ย ก็อาจจะแบบงงๆได้ว่ามาได้ยังไงอะไรอย่างเงี้ยแล้วไปผูกพันอะไรกันขนาดนั้นถึงเป็นแบบพี่น้องเป็นอะไรกันถึงขั้นนั้นเลยนะครับก็ต้องบอกเลยว่าต้องทำการบ้านพอสมควรนะครับส่วนอีกฝั่งหนึ่งในตัวอย่างเราก็จะเห็นแล้วเนาะเทสเดียสลอสนะครับเป็นประธานาธิบดีคนใหม่เป็นเรดฮักนะครับซึ่งอันนี้ก็โผล่มาตามตัวอย่างอยู่แล้วก็ในส่วนของประธานาธิบดีรอสนะครับมีบทเด่น มากๆเหมือนกันในหนังเรื่องนี้ อารมณ์ประมาณแซมหนึ่งแซมนี่คืออ่าเป็นตัวหลักแหละสองเนี่ยก็คือ Thunder Ross เลยนะครับ Thaddeus Ross นะครับที่มาเป็น Red Hulk ในหนังเรื่องนี้ อันนี้ก็ค่อนข้างที่จะต้องทำการบ้านเหมือนกันนะครับ ต้องกลับไปดูอ่านู่นเลยปี สองพันแปด Incredible Hulk นะฮะตั้งแต่ออกล่าตัวของเอ่อ The Hulk ด็อกเตอร์ Bruce Banner Abomination อะไรพวกนั้น แล้วก็ลามลามลามมาเรื่อยๆจนถึงอ่าสนธิสัญญา Sokovia Accord อะไรครับทำให้ Avenger แตกกันนะครับ แล้วก็ไล่ล่า Avenger นะครับผมก็เรื่องราวของพ่อใหญ่ Thunder Ross คนนี้นะครับ ก็ค่อนข้างที่จะต้องทำการบ้านพอสมควรเหมือนกัน แล้วก็ในหนังเรื่องนี้เนี่ยประเด็นดราม่าอะไรต่างๆเนี่ยส่วนหนึ่งเนี่ยถูก weight น้ำหนักมาหาตัวของ Thunder Ross เยอะพอสมควรเหมือนกัน เขาก็มีประเด็นของเขามากมายก่ายกองทีเดียว และที่สำคัญก็คือมีการเปลี่ยนตัวละครนะครับของหนังเรื่องนี้ ก่อนหน้านี้ก็คือวิลเลียมเฮิร์ตใช่ไหมครับที่เราจะได้เห็นมาตั้งแต่ Incredible Hulk ในกัปตันภาค สาม Civil War แหละครับ ทีนี้นักแสดงเนี่ยแกเสียชีวิตนะครับก็เลยเปลี่ยนตัวนะครับเป็นตัวของแฮร์ริสันฟอร์ดก็ถือว่าเป็นการ relook re อะไรได้พอสมควร ซึ่งในหนังเนี่ยก็พูดถึงประเด็นของการ relook re character เฮ้ยฉันจะเป็นคนใหม่แล้วฉันโกนหนวดโกนเคราอะไรอย่างเงี้ยเออก็มีมีการแบบ relook พอสมควรเหมือนกันนะครับ ไม่ค่อยชินนะ ผมเองก็ไม่ค่อยชิน แต่ว่าไว้ใจได้นะครับ ฝีมือของระดับฮันโซโลนะแฮร์ริสันฟอร์ดนะครับสำหรับใครที่ดู Star Wars นะครับก็ถือว่าบทบาทของแกก็ถือว่าเล่นได้ดี แต่เราก็ยังแบบประมาณว่าเปลี่ยนนักแสดงใหม่อะผมก็ยังแบบไม่ไม่ชินมือเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยทีนี้มาดูในส่วนของเนื้อเรื่องเรื่องราวของหนังเรื่องนี้กันบ้างครับคำว่า Brave New World นะครับก็คือแบบเฮ้ยผู้กล้าของโลกใหม่นะครับมันดูเหมือนว่าจะเป็นการแบบพิสูจน์กัปตันอเมริกาคนใหม่ไปไกลๆนะครับแต่ว่าก็อย่างที่ได้เล่าไปแล้วนะครับดูเหมือนว่าในหนังเรื่องนี้ผู้คนนะครับก็ต่างยอมรับแคปคนใหม่แล้วแต่ผู้คนที่ว่าเนี่ยอาจจะอยู่ในระดับที่แบบว่าองค์กรสายทหารด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยซึ่งแซมเนี่ยเขาก็จะอยู่ทอเป็นหลักเนาะนั่นแหละเรื่องของการแบบการเป็นแคปคนใหม่ในเรื่องนี้ไว้ใจได้แต่ว่ามันจะเป็นที่ตัวของแซมเองนะครับที่เขารู้สึกว่าเขาเริ่มรับมือกับพลังที่มันไต่ระดับและใหญ่ขึ้นไปนะครับเนื้อเรื่องในหนังเรื่องนี้เนี่ยก็จะเป็นการเมืองตึงๆนะสำหรับผมผมรู้สึกว่ามันยังไม่ได้เข้มมากสำหรับการเมืองของหนังเรื่องนี้แต่ว่าเขาก็ชูเรื่องของการเมืองเนี่ยขึ้นมาเป็นหลักนะครับอยู่ใน White House นะครับมีเรื่องราวต่างๆนานาดราม่ากันในทำเนียบขาวแล้วก็ประเด็นที่เป็นปะทุร้อนเกี่ยวกับนานาประเทศอะไรอย่างนี้ในหนังเรื่องนี้นะครับก็จะมีแร่ธาตุใหม่ออกมานะครับซึ่งในตัวอย่างก็เผยเลยเห็นไหมนั่นก็คืออดาเมนเทียมที่ต้องเข้าไปสกัดเอาในตัวของเทียมัสนะครับซึ่งในหนังเนี่ยเขาเรียกว่า Celestial Island นะครับก็คือเป็นเกาะ Celestial นะครับที่นานาประเทศเนี่ยต้องการที่จะเข้าไปข้างในนั้นเพื่อทำการ สกัดนะครับผมแล้วก็สร้างเป็นแร่ธาตุใหม่ขึ้นมานั่นก็คืออดาเมนเทียมก็ใน part ของประธานาธิบดีรอสเนี่ยเขาก็มุ่งเน้นในเรื่องนี้นะครับซึ่งก็ถือว่าตัวของรอสเนี่ยค่อนข้างที่จะทำได้ดีในภาคส่วนของการที่เราเคยเห็นเขามาแล้วใน Civil War นะครับนั่นก็คือเขามุ่งเน้นที่จะทำสนธิสัญญานะครับมุ่งเน้นเป็นสายเขาเรียกว่าปณีประนอมนะครับไม่แบบว่าใช้อารมณ์ฉุนเฉียวไม่เป็นแบบนักล่านายพรานเหมือนที่ตัวหนังเขาให้ฉายาเหมือนแต่ก่อนเหมือนใน Incredible Hulk นะครับก็คือใน Civil War เนี่ยตอนที่เขาเป็นรัฐมนตรีต่างประเทศเนี่ยเขาก็เข้ามามีส่วนมีบทบาทเกี่ยวกับอ่า Sokovia Accord ใช่ไหมครับในหนังเรื่องนี้ก็เหมือนกันเขาก็เขาก็ค่อนข้างที่จะพยายามสร้างสนธิสัญญาขึ้นมาก็ไม่รู้ว่ามันจะดีหรือไม่ดีนะครับแต่คิดว่าโอเคถ้าเกิดว่าการแบ่งทรัพยากรจากร่างของเทียมัสให้แต่ละนานาประเทศเท่าๆกันเนี่ยมันเป็นการแบบลดความตึงเครียดสำหรับแต่ละประเทศที่จะเข้าไปอ้างสิทธิ์เนี่ยมันก็อาจจะเป็นเรื่องดีในตรงนั้นรอสก็คิดว่าเออมันน่าจะมันน่าจะเป็น หนทางที่ดีนะครับแต่ว่าแน่นอนอเมริกาทำตัวเป็นพี่ใหญ่อีกแล้วนะครับสำหรับเรื่องนี้ นั่นแหละครับมันก็เลยเป็นชนวนเหตุต่างๆนานามากมายเป็น background ให้กับหนังเรื่องนี้นะครับผมทีนี้ตัวหนังเนี่ยมีหักมุมมีตัวละครที่เรียกว่า Puppet Master อ่านั่นก็คือตัวร้ายที่เป็นตัวร้ายจริงๆของหนังเรื่องนี้ผมไม่รู้ว่าตัวอย่างมันปล่อยออกมาให้เห็นแค่ไหนนะสำหรับตัวร้ายคนนี้นะครับก็พูดไปเลยนะกันนะครับนั่นก็คือตัวของดรซามูเอลสเติร์นนะครับคนที่เคยเอาเลือดของดรบูสแบนเนอร์ออกจากร่างกายนะครับแล้วก็คนที่สร้าง Abomination จนเลือดของดรบูสเนี่ยหรือฮักเนี่ยตกไปใส่เขาทำให้เขาเนี่ยได้พลังบางอย่างมานะครับซึ่งพลังบางอย่างนั้นก็คือความฉลาดล้ำนะครับผมและนั่นเองครับด้วยความสามารถตรงนั้นที่ได้มาครับเลยทำให้เขาเป็นตัวร้ายที่มีความพิเศษทำให้หนังเรื่องนี้ดูแบบว่าต้องสืบสวนสอบสวนอ่ะดูลึกลับนะครับผมเพราะว่าการออกมาแต่ละทีเนี่ยคือเขาเนี่ยไม่ได้ออกมาด้วยตัวเองนะครับเขาค้นพบอะไรบางอย่างนะครับโดยที่ทำให้ตัวเขาเนี่ยไม่ต้องออกมาปะทะเองแหละครับก็เลยทำให้มันน่าสนใจมากๆในตอนแรกที่แบบว่าเฮ้ยจู่ๆแบบคนดีๆก็ลุกขึ้นมายิงกันอะไรอย่างเงี้ยเออความสามารถเขาเรียกว่าอะไร mind control นะครับควบคุมจิตใจอะไรอย่างเงี้ยได้เลยนะครับผมซึ่งเอาจริงๆเขาก็ไม่ได้เก่งอะไรมากหรอกด้วยความที่มีแต่พลังสมองนะครับมันก็เลยไม่ได้มีฉากแอคชั่นแอคชั่นในการต่อสู้กันกับตัวละครนี้สักเท่าไหร่นะครับใน comic เนี่ยตัวละครเนี่ยมีชื่อว่า The Reader นะครับซึ่งก็ต้องบอกเลยว่าด้วยความที่เขาฉลาดแล้วก็สามารถที่จะบงการจิตใจคนได้เนี่ยก็ทำให้ผมเนี่ยค่อนข้างที่จะสนใจตัวละครนี้แล้วต้องไปหาข้อมูลต่อนะครับเพราะว่าเอ่อ end credit นะครับเพราะ end credit เพราะ end credit เลยเฮ้ยอะไรมันจะขนาดนั้นวะโอ้โหมันหรอโอ้ตัวร้ายตัวนี้โอ้มันขนาดนั้นเลยเหรอโอ้อะไรอย่างเงี้ยนะครับก็เดี๋ยวค่อยไปเล่า end credit กันนะครับเป็นเป็น post credit นะเออมีอันเดียวนะครับสำหรับหนังเรื่องนี้ต่อมาพูดในส่วนของตัวละครกันอีกสักนิดหน่อยนะครับคือในตัวหนังเนี่ยเราก็จะเห็นอ่าอีกประมาณสักแบบ ไม่เกิน ห้า คนอ่ะ เออ สามสี่ คนอะไรอย่างเงี้ย ตัวละครที่เป็นอดีต อ่า Black Widow ที่มาเป็นหัวหน้ารปภให้กับตัวของประธานาธิบดีรอส แล้วก็ตัวร้ายอีกหนึ่งตัวนะครับที่ อ่า เป็นกลุ่มเขาเรียกอะไร Serpent Society นะครับผม ผมจำชื่อเฮียแกคนนั้นไม่ได้แล้วนะครับ ก็มาค่อนข้างที่จะมีบทบาทที่น้อยไปหน่อยนะครับผม โดยเฉพาะตัวของหัวหน้ารปภของประธานาธิบดีรอสนะครับ คือแบบเออ มัน มันค่อนข้างน่าเศร้านะ นางอยู่ในเฟรมตลอดนะ แบบเฮ้ย ตลอดทั้งเรื่องเลย แต่ว่าบทไม่ค่อยมีอ่ะ บทพูดไม่ค่อยมี บทแอคชั่นก็น้อยอะไรอย่างเงี้ยครับผม ผมก็เป็นเรื่องที่น่าเสียดายที่ เออ เราได้เห็นตัวละครรอบข้างบางตัวนะครับ เหมือนจะมีบทเด่น เหมือนจะมีแอคชั่น แต่ว่าหัวหน้ากลุ่มของ Serpent Society เนี่ยก็ต้องบอกเลยว่า เออ มาน้อยแต่มากจริงๆ ในฉากแอคชั่นก็ถือว่าสุดจัดอยู่เหมือนกัน ก็ทำเอา เอ่อ กัปตันอเมริกาของเราเลือดตกยางออก แบบอารมณ์แบบไส้ทะลักได้เลยอ่ะ ถ้าแบบออกแรงอีกนิดนึงอะไรอย่างเงี้ย และอีกคนนึงที่ต้องบอกเลยว่ามาในมาดเข้มมากๆนะครับ ก็อันนี้ cameo นะครับ มาเป็น cameo คู่หูแซมบักนะครับ บักกี้นะครับ ที่ตอนนี้ก็เป็นว่าที่วุฒิสภาคองเกรสนะครับ ก่อนที่เขาจะได้เป็นจริงๆในหนังของเขานะครับ ใน Thunderbolt ที่จะเข้าฉายในอีกไม่กี่เดือนข้างหน้านะครับ ก็มาโผล่ในหนังเรื่องนี้ บอกเลยว่า โอ้โห นี่คือชายอายุ หนึ่งร้อยสิบ ปีเหรอ มันเท่มากนะครับ มาในใส่ลุคใส่สูทนู่นนี่แบบโอ้ เท่มาก แล้วก็มันยิงมุกคมๆ แล้วก็กอดตบกันด้วยแบบ เอ่อ หยอกเย้ากันเหมือนในซีรีส์ Falcon and the Winter Soldier ก็ถือว่ามาน้อยแต่มากอีกคนหนึ่งนะครับสำหรับตัวละครในหนังเรื่องนี้ ถือว่าแขกรับเชิญนะครับ cameo นะครับ มาเท่านี้ดีแล้วนะครับ ผมเองเนี่ยคาดหวังนะ คาดหวังจะเห็นเยอะกว่านี้ คาดหวังจะได้เห็น Ant-Man อย่างที่ในตัวหนังเนี่ยเขาพยายามแบบว่าเฮ้ยพูดล้อกันว่าเมื่อไหร่จะพาผมไปเจอ Ant-Man อะไรอย่างเงี้ย อย่างที่ตัวของวาคินที่แบบว่ามาเป็นลูกไล่ให้กับตัวของแซมนะครับทีนี้มาพูดถึงในส่วนของฉากแอคชั่นกันดีกว่าครับ แอคชั่นของหนังเรื่องนี้นะครับก็ต้องบอกเลยว่าจัดเต็มนะ จัดเต็มในความเป็นฟาลคอน จัดเต็มในความเป็นเทคโนโลยีวากันดา จัดเต็มในความเป็นโลกของกัปตันอเมริกานะครับผม คือขี้โม้อ่ะ คือแบบว่าเปิดหนังมาที่คือแบบโชว์เลยอ่ะ โชว์ชุดใหม่ โชว์ปีกใหม่ โชว์พลัง โชว์ความสามารถ โชว์ทุกอย่างแบบ โอ้โห อะไรมันจะขนาดนั้น แบบว่าพุ่งตรงลงมาจากท้องฟ้าแล้วก็แบบปุ้ม แล้วก็หยุดทันที แล้วก็แบบ เฮ้ย รอสักพัก แล้วก็แบบเขาเรียกอะไร sonic boom อ่ะ เออ คลื่นเสียงมันมาทีหลังนะ มันก็ แล้วมันก็พุ่งกระแทกแบบศัตรูอะไรอย่างเงี้ย เออ ขี้โม้มากตอนเริ่มต้นนะครับ แล้วก็ฉากอื่นๆนะครับ ก็รู้สึกว่าเออออกแบบมาได้ดีมากๆ การเตะตีนคู่กระโดดพับปีกอะไรนู่นนั่นนี่เออ ก็ยังแบบมีมาเหมือนที่เราได้เห็นมาแล้วในครั้งแรกๆเลยตั้งแต่ Civil War นะครับ เออ แบบลูกเตะตีนคู่นั้นก็ยังตามมานะครับผม แล้วก็ในส่วนของ Vibranium เนี่ยก็ถือว่าทำได้ดีไหม ก็ทำได้ดีนะในส่วนของการอ่าเป็นโล่ตั้งรับอะไรอย่างเงี้ย อ่า ลูกเล่นก็มีแพรวๆเพิ่มขึ้นมาอีกนิดนึงนะครับ Red Wing ในภาคนี้ก็เออมีความสามารถหลากหลายเพิ่มขึ้นมาอีกนิดนึงนะครับผม แล้วก็ มีจังหวะให้ Red Wing เนี่ยแย่งซีนเนี่ยเยอะมากขึ้นนะครับผม คือถ้าใครดูซีรีส์มานะครับก็จะเห็นว่าเออ Red Wing เนี่ยมันเก่งมาตั้งแต่ตอนนั้นแล้วนะครับ พอมาในหนังเนี่ยเราก็จะเห็นว่าเอ้ยมึงเก่งขึ้นกว่าเดิมนะแบบมึงแยกร่างเป็นสองตัวได้แล้ว ตัวหนึ่งยิงปืนกลตัวหนึ่งยิงเลเซอร์อะไรอย่างเงี้ยทำได้หลากหลายนะครับสำหรับ Red Wing ในหนังเรื่องนี้ แล้วก็ชุดใหม่ของแคปเนี่ยก็มีลูกเล่นเพิ่มขึ้นมาอีกนิดหน่อย เป็นการแบบว่าสลัดปีกได้อะไรเงี้ยเออก็เท่ไปอีกแบบนะครับผมเอ่อผมติดนิดนึงจังหวะที่สู้กับหัวหน้าของ Serpent Society เนี่ยผมรู้สึกว่า <laughs> ผมดูหนังแบบว่าติดมั้งผมอาจจะดูหนังติดกด หนึ่งจุดสอง นะครับ คือฉากฉากแอคชั่นมันก็เลยดูเหมือนช้าไปนิด หรือว่าเขาตั้งใจให้มันช้า ตั้งใจให้แบบว่า เออ นี่คือการต่อสู้ของกัปตันอเมริกาในแบบที่ไม่มีพลัง super soldier เป็นคนธรรมดา นี่แหละที่ต่อสู้กับวายร้าย แค่ถือโล่ แค่มีปีกนะครับ ก็เลยรู้สึกว่าในจังหวะแบบเฮ้ยเปิดหนังมาเนี่ย เปิดเรื่องมาเนี่ยมันแบบเวอร์แล้วนะ แบบโอ้โหมึงพุ่งลงแรงขนาดนั้น แล้วมึงจอดแบบแบบแบบจอดแบบชะงักเลยปึ้งอะไรอย่างเงี้ยจนเกิด sonic boom ตามมาเนี่ย แล้วจังหวะที่เข้าไปต่อสู้ข้างในดันกับแบบ movement อ่ะมันมันช้า ผมรู้สึกว่ามันช้าไปนิดนึงนะครับ ก็เลยรู้สึกว่าเออติดดูแบบเติดตาขัดๆนิดนึง แต่มันก็ถูกล้างตาในจังหวะที่ตัวของแซมเนี่ยได้เจอกับหัวหน้า Serpent Society อีกครั้งหนึ่งนะครับ เออถือว่าสมศักดิ์ศรีดีในการต่อสู้ของคนธรรมดาที่ไม่มีพลัง super soldier ใดๆนะครับ ทีนี้ในส่วนของฮักเองก็ต้องบอกเลยว่าบ้าดีเดือดตามเคยนะครับ ก็เอ่อยิ่งเป็นฮักใหม่ฮัก Red Red Hulk ที่ยังควบคุมตัวเองไม่ได้นะครับ ผมก็จัดเต็มพังลายข้าวของนะครับผม ซึ่งตัว ซี จี ของฮักเนี่ยก็ถือว่าทำได้ดีมาก แล้วก็ผมไม่แน่ใจว่าแผลมันจะหายหรือเปล่า คือ คือแบบกระสุนเนี่ยยิงไม่เข้า แต่ว่าจังหวะปีกไวเบเนียมตัดนู่นนั่นนี่ มันมันกลับทำให้ร่างกายของฮักเนี่ยเกิดเป็นบาดแผลขึ้นมาได้ อันนี้ก็ไม่แน่ใจนะครับว่า Red Hulk ของเราเนี่ยจะมีแบบ Healing Factor แบบโคตร Healing Factor เหมือนกับตัวของฮักที่เป็นต้นตำรับ original หรือเปล่านะครับ ก็ต้องมารอดูกันในอนาคตนะครับว่า Red Hulk เนี่ยจะมีความสามารถที่มันแบบเทียบเท่าตัวของตัวของ Hulk เลยหรือเปล่า หรือว่าจะ drop น้อยกว่าอะไรอย่างเงี้ย ต่อกันในส่วนของ ซี จี อีกสักนิดนึงนะครับ ซี จี ในหนังเรื่องนี้ก็ถือว่าทำออกมาได้มาตรฐานเลยทีเดียวนะครับ มีอยู่ฉากหนึ่งฉากเดียวเท่านั้นแหละที่ผมรู้สึกว่ามันหลุดไปมาก หลุดแบบโอ้โหหลุดหลุดลอยอ่ะหลุดลอยเลยโอ้โหแบบจนจนจนมันเตะตาได้นะครับ เพื่อนๆที่ไปดูแล้วน่าจะรู้นะว่าเป็นฉากไหน ฉากสวนซากุระนะครับผมหลุดมากผมรู้สึกว่าเออฉากนั้นมันหลุดมาก แต่อื่นก็ยังพอเนียนๆรับได้นะครับ ฉากบนฟ้า ฉากที่แบบบินคู่กันระหว่างตัวของฟาลคอนกับกัปตันอเมริกาเนี่ยก็ถือว่าทำได้ดีนะครับ ฉากจังหวะที่แบบว่าเข้าสกัดกั้นหัวรบระเบิดนะครับผมก็ถือว่าเป็น ซี จี ที่ทำได้ดีมากๆ แต่ติดอยู่นิดเดียวนั่นแหละหรือมันมันทำยากเหรอหรือมันยังไง มันจะต้องแบบใช้แสงเงาอะไรมันถึงจะแบบนะอ่ะโอเคไม่เป็นไรผมติดแค่ฉากเดียวนะครับ ถือว่าทำได้ดีแล้วสำหรับ ซี จี ในหนังเรื่องนี้นะครับ อยู่ในเกณฑ์มาตรฐานไม่เผางานเกินไปนะครับผม ทีนี้พูดถึงความรู้สึกส่วนตัวของผมกันอีกสักนิดนึงนะ ผมรู้สึกว่า ผมไม่ได้คาดหวังหนังเรื่องนี้มากเท่าไหร่ก็เลยรู้สึกว่ามันก็ดูได้เรื่อยๆแต่มีความรู้สึกว่ามันไปไม่สุดสักทาง นะครับมันน่าจะไปไกลได้กว่านี้น่าจะเขาเรียกว่าอะไรส่วนตัวผมนะ น่าจะแบบว่าอยากให้มันแบบเล่นแรงๆกว่านี้อีกสักนิดนึงแต่ก็ไม่รู้ว่าจะไปกระทบแบบคุณผู้ชมที่มันเป็นแบบเออฝั่งเรท พี จี สิบสาม ไหมอะไรอย่างเงี้ยเลยรู้สึกว่ามันมันดูยังไปไม่สุดนะครับผมไม่ว่าจะเป็นในส่วนของฉากแอคชั่นระหว่างตัวของกัปตันอเมริกากับเรดฮักอะไรอย่างเงี้ยคือผมนะคิดว่าเฮ้ยมันต้องเจอกันสักสองยกนะน่าจะดีนะอะไรอย่างเงี้ยคือยกแรกเนี่ยมัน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 อยู่ในเรือเนาะยกแรกมันอยู่ในเรือเนี่ยผมก็คิดว่าเออน่าจะเอากันสักหน่อยแบบนิดๆหน่อยๆก็ได้อะไรอย่างเงี้ยพอมาเข้าแอคชั่นไคลแม็กซ์สุดท้ายแล้วเนี่ยผมก็เลยรู้สึกว่ามัน มันมันมันน้อยไปนะครับมันแบบเอออ้าวจบแล้วอ๋ออย่างนี้เหรอแล้วก็แบบจบง่ายอ่ะเหมือนขมวดปมง่ายก็เราก็ไม่รู้ว่าเฮ้ยตัวร้ายมึงตั้งใจมอบตัวเพื่อการนี้โดยเฉพาะเหรอนี่คือหมดมุกแล้วใช่ไหมอะไรอย่างเงี้ยวางแผนมาตั้งนานหลายสิบปีทั้งหมดทั้งมวลนี้ฉันจะปลุกฮักให้ได้ขมวดปมเป็นการปะทะกันระหว่างกัปตันอเมริกากับฮักอะไรอย่างเงี้ยผมก็รู้สึกว่ามันค่อนข้างที่จะน้อยไปนิดนึงนะครับสำหรับการต่อสู้ของสองตัวเอกของเรื่องนะครับผมแล้วก็ในส่วนของ Impact ของตัวละครนะครับที่สร้างผลกระทบต่อเราเนี่ยผมก็รู้สึกว่ามัน มันยังทำได้ไม่ดีมากนักนะครับคือผมเองที่ดูซีรีส์มารู้สึกว่าตัวของไอซายาก็ยังไม่ได้ Impact มากนักตัวของกัปตันอเมริกาแซมวิลสันก็ยังไม่ได้แบบมีสุนทรพจน์เท่ๆ Impact แรงกระแทกใจของเราได้สักขนาดนั้นตัวของ Thunder Ross เนี่ย ก็ก่อนหน้านี้เราจะรู้ว่าเขาเป็นแบบคนสไตล์แบบว่าเออหัวร้อนหัวร้อนแต่พอเขาเริ่มเปลี่ยนมาเป็นคนใหม่มาเป็นสายประนีประนอมก็แอบมีความหัวร้อนหัวรั้นผมก็เลยรู้สึกว่า อืมมันยังไม่ impact คนดูเท่าไหร่แต่ก็ไม่รู้นะในในโลกของตัวละครหนังมันก็อาจจะเฮ้ยเท่านี้มันก็ถือว่าเยอะแล้วนะท่านประธานาธิบดีท่านทำลงไปขนาดนี้ได้ยังไงอะไรอย่างเงี้ยเออแต่ว่ามันยังส่งมาหาหาผมคนเดียวแล้วกันเออมันยังไม่กระแทกใจเท่าไหร่นะครับสำหรับ Impact ของตัวละครต่างๆในหนังเรื่องนี้หรือแม้กระทั่งในส่วนของเนื้อเรื่องเองนะครับแต่แน่นอนแหละมันก็อาจจะเป็นชนวนปัญหาให้กับต่อให้กับหนังเรื่องอื่นๆได้สำหรับเรื่องราวที่มันเกิดขึ้นในหนังเรื่องนี้นะครับผมแล้วก็ประเด็นสุดท้ายนะครับที่ผมอยากจะพูดไว้ในคลิปรีวิวนี้นะครับนั่นก็คือเรื่องของ New Avenger นะครับผมคือ Avenger เนี่ยมันแตกไปตั้งแต่นู่นตั้งแต่ Civil War แล้วนะครับการรวมตัวที่แท้แท้จริงแท้ทรูเนี่ยมันยังไม่มีนะครับมันมีแค่แบบเหตุเฉพาะกิจที่มารวมกันเท่านั้นแหละหนังเรื่องนี้มีความผลักดันให้เกิด New Avenger ขึ้นมานะครับผมแต่ก็นั่นแหละก็เกิดเรื่องราวต่างๆนานาในเรื่องก็เลยไม่ได้คุยกันต่อนะครับสำหรับเรื่องนี้ผมเองก็แตะนิดนึงเอาอย่างนี้แล้วกันสำหรับ New Avenger ผมรู้สึกว่าสมาชิกเนี่ยมันอยู่ในหนังเรื่องนี้แล้วแม่งเลยอยู่อยู่กันทุกคนอ่ะคือมันเหมือนพยายามแบบว่า relate กลับไปหา Avenger ยุคแรกศึกมหานิวยอร์กที่แบบต้องมีนาตาชาโรมานอฟมีฮอคอายมีทอ มีกัปตันมีไอรอนแมนอะไรอย่างเงี้ยมีฮักอะไรอย่างเงี้ยเออผมรู้สึกว่ามันมีความเป็นอย่างนั้นอยู่แล้วตัวละครเนี่ยมันอยู่ในนี้หมดแล้วนะครับผมไม่ว่าจะเป็นอ่าคนนั้นน่ะรปภอ่ะหัวหน้ารปภอ่ะเออที่เป็นอดีตวิโดอ่ะอาชญาเนี่ยเออก็น่าจะเป็นอีกตัวเลือกหนึ่งนะเพราะว่าเขาก็เป็นเอ่อหนึ่งใน super soldier แล้วใน comic ของเขาก็คือกัปตันอเมริกาผิวสีนะครับก็อาจจะมีส่วนที่จะถูกคัดให้มาเป็นหนึ่งในสมาชิกของ Avenger ก็ได้ นอกจากนั้นก็ยังมีตัวของแซมใช่ไหมล่ะที่อ่าเป็นกัปตันอเมริกานะครับผมแล้วก็มีวอลคินทอร์เรสใช่ไหมล่ะที่เป็นฟาลคอนคนใหม่นะครับที่สำคัญเรดฮักไงเออดีกันแล้วตอนจบดีกันแล้วอะไรอย่างเงี้ยนั่นไงคือ New Avenger มันฟอร์มทีมได้แล้วนะเท่านั้นก็ถือว่าแบบฟอร์มทีมขึ้นมาได้แล้วเป็น Avenger เป็นหน้าเป็นตาให้กับประเทศอะไรอย่างเงี้ยสามารถที่จะฟอร์มทีมในลักษณะนี้ขึ้นมาได้เลยนะครบหมดแล้วนะครับนั่นแหละเดี๋ยวค่อยไปแตะประเด็นต่อสำหรับเรื่องนี้นะครับผมเอารวมๆสำหรับหนังเรื่องนี้ในการพูดคุยแล้วก็รีวิวของผมสำหรับคลิปนี้ผมรู้สึกว่าหนังมันก็ไม่ได้แย่นะครับอยู่โซนกลางๆนะทุกสิ่งทุกอย่างที่ MCU เคยทำและเคยแบบมีมาอะไรเงี้ยก็ยังอยู่ครบนะครับไม่ว่าจะเป็นแบบมุกตลกโปกฮานะครับมีการแบบโบ๊ะบะกันเนี่ยก็มีหลายช็อตหลายซีนนะครับในเรื่องของการต่อเนื่องของจักรวาลของแฟรนไชส์นี้อย่างที่บอกตั้งแต่ตอนต้นนะครับผมถ้าไม่ทำการบ้านไม่รู้เรื่องแน่นอนทุกคือเขาขุดเขาขุดมาแบบโอ้ขุดตั้งแต่หนังปี สองพันแปด นะครับหนังยุคแรกๆนะครับผมของ MCU เลยนะครับผมก็นั่นแหละต้องก็ต้องกลับไปทำการบ้านใหม่อะไรอย่างเงี้ยเบ็ตตี้รอสเป็นใครทำไมเบ็ตตี้รอสสำคัญขนาดนั้นทั้งๆที่โอ้โหมาฉากเดียวแล้วก็แบบนั่นแหละเออหายไปคือบางทีก็เออนะไม่มาก็ยังได้เลยอ่ะแบบเออเห็นในกรอบรูปก็พอละมั้งอะไรอย่างเงี้ยเออก็ไม่รู้แหละว่ายังไงนะครับผมนั่นแหละทุกสิ่งทุกอย่างครับก็ยังถือว่าอยู่ในมาตรฐานที่ทำกันมารวมไปถึงการต่อยอดไปหาอนาคตก็อย่างที่ผมพูดไปนะครับ New Avenger ก็ยังมีการต่อยอดออกไปอีกได้อยู่แล้วก็ประเด็นสำคัญต่างๆนานามากมายนะครับแร่อะดาเมนเทียมที่ถูกเดบิวต์เข้ามาโอเคจะมีการสกัดจะมีการถลุงก็มีการทำสนธิสัญญานู่นนี่นะครับก็จะต่อเนื่องไปหาเหล่ากลุ่ม X-Men อีกตัวร้ายของหนังเรื่องนี้ก็ต้องบอกเลยว่ายังมีความน่าสนใจเพราะว่าไปโผล่ใน End Credit ผมเองไม่ค่อยคุ้นชินผมต้องหาข้อมูลเยอะมากๆสำหรับตัวของ The Leader หรือ ดร. Samuel Stern เนี่ยก็ต้องไปทำการบ้านหาข้อมูลก็คือคลิปคลิป End Credit นั่นแหละเดี๋ยวผมต้องหาการบ้านทำแล้วแหละนั่นแหละครับคือทั้งหมดทั้งมวลของหนังเรื่องนี้สำหรับผมผมติดนิดเดียวเท่านั้นเองก็คือมันไม่สุดสักทางนะครับมันยังเล่นใหญ่ไม่พอมันไม่เหมือนแบบ Deadpool and Wolverine อะไรอย่างเงี้ยแบบอุ้ยกว่าจะอุ้ยกว่าจะแบบสบถคำด่าออกมาได้แต่ละคำอยู่แบบอู้โอ้
แต่คนดูมาดูฉันนะ
หุบปากไปเลยไอ้สัตว์
เออเอ้านะครับมันเป็นหนังแบบอาจจะ feel good เหรอเออก็มองอย่างนั้นก็ได้นะครับก็ถึงตรงนี้แล้วก็คงต้องให้คะแนนใช่ไหมครับคะแนนเนี่ยผมเนี่ย อ่าผมคุยกับแอดมินผมนะเออแอดมินมันก็เวอร์เกินไปบางทีนะผมก็แบบเออโรงหนังเขาก็ให้ตั๋วมาดูอะไรอย่างเงี้ยนะครับจะให้คะแนนน้อยหน่อยเขาเดี๋ยวเขาก็ว่าเฮ้ยทำหนังมาเวลมาทำไมให้คะแนนน้อยจังนู่นนั่นนี่อะไรอย่างงี้นะครับแต่เขาก็มีวงเล็บนะเขาบอกว่าเฮ้ยรีวิวตามสไตล์ของคุณได้เลยอะไรอย่างเงี้ยผมก็เลยอยากให้คะแนนสำหรับหนังเรื่องนี้เอาไว้นะครับที่ เอ่อสักสักเจ็ดเป็นไง ถ้าเจ็ดคะแนนก็โอเคนะผมว่านะแต่ก็นะคือมันยังไม่แบบมันยังไม่สุดสักทางนะผมว่าสักแบบ หก หกจุดห้า หกจุดห้าน่าจะผมว่าสำหรับผมมันคือหนังเรื่องนี้โอเคอยู่นะนะคุณเรือคิดว่ายังไงนะครับก็ไปดูมาแล้วก็พูดคุยกันเอาไว้ได้เลยนะครับก็สำหรับใครที่ยังไม่ดูนะแนะนำนะครับหลบ spoil ก่อนนะครับเพราะว่ายิ่งคุณรู้ spoil มากเท่าไหร่คุณจะยิ่งดูหนังเรื่องนี้สนุกน้อยลงไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับเพราะว่าเงื่อนงำอะไรต่างๆของหนังเรื่องนี้อะไรก็ตามที่เขาไม่อยากให้เรารู้ในตอนต้นเนี่ยมันจะทำให้เราสนุกนะมันเราก็ตึงอ่ะเออมันทำให้เราได้ตึงด้วยอ่ะได้อินตามไปด้วยแต่พอเรามารู้ spoil อะไรเงี้ยมันก็อาจจะ ยิ่งทำให้หนังมันจืดลงไปกว่านี้อีกนะครับก็แนะนำนะครับไม่ควรนะครับที่จะดู spoil ก่อนแล้วก็ไปดูหนังเรื่องนี้นะครับดูรีวิวพอได้นะเออพอได้อยู่สำหรับดูรีวิวนะครับผมโอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับไว้เจอกันใหม่นะครับคลิปต่อไปนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ เท่านี้ครับผมสวัสดีครับ
มีโปรพรีเมียมราคาถูกมาแนะนำครับ เริ่มต้นราคา ยี่สิบเก้า บาทจากปกติ สองร้อยเก้า บาทเลยครับ ใช้งานได้ทั้ง สาม แอปเลยทีเดียวโคตรคุ้ม ไม่ว่าจะเป็น YouTube Premium YouTube Music แถม วี ไอ ยู Premium ไปอีกฟินๆ มีกิจกรรมให้เล่นทุกเดือน สนใจสมัครแอดไลน์ไปที่ แอท แคท โฟร์ เค หรือสแกน คิว อาร์ Code ที่อยู่บนหน้าจอได้เลยครับ